ที่หาแล้วที่หาแล้ว
สวัสดีค่ะ เหมียวนะคะจากอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองค่ะ วันนี้มีรีวิวสั้นมาให้ชมก่อนที่เขาจะส่งมอบรถกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถของเซลล์พี่เน็กปิยพงศ์ของเราเองนะคะ ส่งมอบวันนี้ เป็นสี่ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับเกรด Z ราคาอยู่ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะลายนี้เลยค่ะ วันนี้จะมีส่งมอบ สองคันนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน สำหรับรุ่นนี้จะมีด้วยกัน ห้า สีนะคะ จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีส้ม สีเทา แล้วก็สีขาวมุกนะคะ นี่สำหรับรถเกรด Z คันนี้นะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีแอร์หลังติดมาให้ด้วยนะคะ เป็นภายในมีเบาะหนังสีดำแล้วก็จะมีระบบ cruise control ที่กระบะท้ายก็จะมีชื่อเขาแปะอยู่นะคะ จะเป็นเกรด Z นั่นเองนะคะ ตกแต่งอุปกรณ์นะคะ พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบในเช้านี้นะคะ คันด้านหลังลูกค้ามารอแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียว สาขาของเรานะคะอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ตั้งอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยาก walk in เข้ามานะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะโอเค รถเยอะเสียงรบกวนเยอะและโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย